สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งใน Channel แพรวาทาลอต91 นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่แบบ random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ข้อความจากโลกอีกมิติหนึ่งถึงคุณเป็นอย่างไร เราจะมาเปิดไพ่ทำนายกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเช่นเคยนะคะ ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามากดติดตามหรือคนที่กดติดตามนานแล้วนะคะ และคนที่เข้ามาดูคลิปทุกๆคนณเวลานี้นะคะ ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆนะคะจักรวาลและก็มิติอื่นนะคะ มีอะไรอยากจะสื่อถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันจากตัวตนของคุณก่อนนะคะ หน้าไพ่ของคุณได้แล้วนะคะ ตัวตนของคุณที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะไพ่ King of Wands นะคะไพ่ Four of Cups แล้วก็ The Empress นะคะ เป็นคนที่สามารถจะจัดการกับปัญหานะคะต่างๆของตนเอง อย่างมีระเบียบแบบแผนนะคะ แล้วก็ถ้ามุ่งมั่นสิ่งไหนไว้เนี่ย จะไม่รอคอยคำตอบนะอะไรทั้งสิ้น แต่จะเป็นคนที่ว่าความเพียรพยายาม และความมั่นใจในตัวเอง เท่านั้นที่จะเป็นคำตอบให้กับคุณนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆ ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ห้ามไม่ฟังนะคะ แต่ว่า ในความดื้อรั้นในความมั่นอกมั่นใจของคุณเนี่ย คุณเข้าใจได้เป็นอย่างดีเลยว่า สิ่งไหนที่มันไม่ควรจริงๆ สิ่งไหนที่มันควรจะเป็นไปได้จริงๆ แต่เราเนี่ย ยังไม่ได้ทำหรือเปล่านะคะ คุณก็จะพยายามที่จะผลักดันตัวเองให้ได้ทำในสิ่งนั้น ถึงแม้จะมีคนห้าม ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่คุณสามารถจะทำให้มันสำเร็จได้นะคะ เป็นคนที่มีดวงชะตาที่ว่า สุดยอดมากๆในการพลิกฟื้นตัวเองเลยทีเดียวนะคะ และหลายท่านเนี่ย ใจบุญบนขอบเขตแห่งความเมตตาที่มันมาพร้อมกับความเป็นไปได้นะ มีความเมตตาในชนิดที่ว่า สิ่งไหนที่ให้ได้คือให้นะ สิ่งไหนที่ให้ไม่ได้ก็คืออาจจะไม่ได้ทำอาจจะไม่ได้ให้นะคะ มีเมตตาอยู่บน เหตุผลนะคะ อยู่บนหลักของความเป็นจริง แล้วก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ในฐานะที่ว่าในสิ่งที่ตัวเองทำได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่คอยบอกคอยเตือน คอยชี้แจง คอยนำเสนอ คอยทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดี คุณมีคำพูดที่โน้มน้าวจิตใจของคนอื่นได้เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เห็น ความจริง มองโลกในหลักของความเป็นจริงได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่าง คุณก็ไม่เคยที่จะเข้าข้างตัวเองถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณแต่มันอาจจะผิดต่อคนอื่นนะคะมีจิตใจที่ประเสริฐมากๆหลายท่านเป็นพ่อพระแม่พระเกิดมาเพื่อสร้างบารมีนะชีวิตเนี่ยมีความสุขมีความสมบูรณ์นะหลายท่านประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องการงานณเวลานี้นะคะ ไพ่ King of Wands ใบแรกนะคะเหมือนกับเป็นนกยูงนะคะแต่ไม่ใช่เลยอะตัวคุณคือนกฟีนิกซ์ผู้ที่พลิกฟื้นดวงชะตาของตัวเองได้อยู่เสมอนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณจะเข้าไปเรียนรู้นะคะอย่างเช่นอะไรอุปสรรคอย่างเช่นปัญหาต่างๆนะคะมันจะเป็นไฟลุกติดแลบยังไงนะคะ คุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นให้เป็นสิ่งที่คุณสามารถจะอยู่ต่อกับมันได้นะคะถือว่าเป็นคนที่มีปัญญาอันล้ำเลิศมีความบริสุทธิ์ใจจากใจจริง ไพ่สี่ถ้วยใบนี้นะคะเพื่อนๆหลายคนเป็นคนที่ช่างสังเกตมากๆนะใครที่เข้ามาดูคลิปเป็นคนที่สังเกตนะคะแล้ว มีปัญญามาจากการสังเกตมีปัญญามาจากความคิดที่ คนอื่นเขามองไม่ออกแต่ว่าคุณมองออกนะคะในลักษณะนี้ความสุขความสมหวังที่คุณได้รับณเวลานี้หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังตั้งใจกำลังพยายามที่จะทำมัน มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขทางใจอย่างมากนะหลายท่านไม่ใช่เรื่องการงานที่คุณรักที่คุณชอบแต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นของขวัญให้กับชีวิตของคุณนะบางท่านเป็นงานอดิเรกที่มันอยู่เบื้องหลังจากภารกิจที่คุณต้องรับผิดชอบแล้วอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่คุณพยายามจะฟูมฟักหรือคุณมีความสุขที่ได้มีสิ่งนั้น อยู่เคียงข้างอยู่ในชีวิตของคุณนะคะสิ่งนั้นเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้จิตใจคุณชุ่มชื้นให้คุณมีพลังที่จะสู้ต่ออาจจะเป็นมุมเล็กๆนะคะของบางสิ่งบางอย่างที่คุณพอใจสิ่งที่คุณชอบก็ได้นะคะแล้วก็หลายท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ มีเบื้องหลังมีความลับที่ไม่สามารถอะไรเปิดเผยอะไรได้อะแต่มันเป็นในแง่ที่ดีนะเป็นความรักที่ขอโทษนะคะเป็นความลับที่ เป็นเรื่องที่ดีอะที่คุณกำลังซุ่มทำอยู่นะคะอาจจะเป็นในลักษณะนี้และทำให้คุณพอใจกับสิ่งนั้นก็ได้คุณกำลังวางแผนอะไรบางอย่างเพื่อความสำเร็จของตนเองในชนิดที่ว่าหมายมั่นปั้นเหมาะมันด้วยฝีไม้ลายมือนะด้วยความสามารถของตัวคุณเองเลยนะคะโดดเด่นมากๆในเรื่องการงานโดดเด่นในเรื่องพรสวรรค์ที่คุณสามารถจะใช้มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแล้วก็ต่อตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบในระดับหนึ่งนะ ใครนะคะที่ฟังนะคะแล้วตัวตนในลักษณะนี้คือตัวคุณเราไปกันต่อนะคะ หน้าไพ่ของคุณได้ครบแล้วนะคะ ค่อนข้างเป็นไพ่ที่ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวค่ะ ข้อความจากพลังงานอีกมิติหนึ่งที่อยากจะบอกคุณนะคะ สามารถจะบำเพ็ญเพียรสร้างบุญสร้างกุศลได้ แล้วเป็นแนวทางให้กับชีวิตตนเอง รวมถึงเป็นสิ่งดีๆที่ส่งผ่านพลังให้แก่อีกโลกหนึ่ง อีกมิติหนึ่งได้นะคะ ไพ่6ถ้วยนะคะ แล้วไพ่หมายเลข 33 นะคะ ใครหลายๆคนหน้าที่เนี้ยคุณเป็นคนที่ มี ครูบาอาจารย์ที่ดี มีกัลยาณมิตรที่สามารถจะชักจูงให้คุณไปในทิศทางที่ดีได้ และในอีกมิติหนึ่งเขาก็เป็นเหมือนกับมิตรของคุณนะ เป็น คนเก่าในอดีตชาตินะคะ เป็นพลังงานที่เคยอยู่ร่วมกับคุณมาก่อนนะคะ อันนี้คือความหมายในอีกมิติหนึ่งนะคะ พลังงานที่เขาอยากจะส่งผ่านข้อความถึงคุณนะคะ คุณเคยเป็นที่รักที่เมตตา และทุกวันนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ ทำให้คนรอบข้างเนี่ยสามารถจะเดินไปต่อได้ ทำให้คนรอบข้างเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ ไปได้ในบทบาทชีวิตของเขานะคะ เช่นคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้คนอื่นเขาได้เจอสิ่งที่ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อน เป็นครอบครัว พี่น้อง หรือว่าลักษณะของ คนรักเก่า หรือว่าคนในครอบครัว คนที่ใกล้ชิดกับคุณในลักษณะนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถทางจิตวิญญาณสูง แล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่จะชักนำผู้อื่นให้เป็นไปในทิศทางที่ดี และตัวคุณเองนะคะ สามารถที่จะกำหนดได้ด้วยว่าต้องการให้ใคร ปฏิบัติกับคุณแบบไหนอย่างไรนะคะ แล้วก็คุณทำเช่นนั้นกับโลกในอีกต่างมิติหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะคะ บางท่านเนี่ยการขอร้องขอพรนะคะสำหรับเทพเจ้าสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มันเป็นไปได้ไหมเป็นไปค่อนข้างสูงสำหรับคุณนะคะแล้วเป็นในชนิดที่ว่าไม่ได้ตั้งตัวไม่กระทันหันนะคะบางคนเป็นอย่างนั้นแต่ลักษณะที่ชัดเจนของคุณก็คือคุณสามารถที่จะกำหนดพรกำหนดความสำเร็จกำหนดการร้องขอ จากโลกอีกมิติหนึ่งได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะคือได้อย่างไรนะคะไม่ใช่ว่าอ๋ออยากจะได้อะไรไปขอแล้วได้คือคุณทำมันด้วยคุณพยายามด้วยในลักษณะนี้นะคะบวกกับศรัทธาในโลกอีกมิติหนึ่งจึงทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมันได้มาในชนิดที่ว่า คุณเองไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างนี้ก็มีนะคะอย่างเช่นไพ่ใบแรกที่ได้พูดให้คุณไปนะคะก็คือไพ่ King of Wands นะคะคุณเป็นคนที่เก่งมากๆอาจจะมีโอกาสเรื่องหน้าที่การงานจากการร้องขอจากการขอพรนะคะแล้วคุณสามารถจะกำหนดให้มันเกิดขึ้นเองโดยชนิดที่ว่าบางทีโลกอีกมิติหนึ่งอาจจะไม่ได้มีการให้พรคุณอย่าง เต็มที่ 100% น่ะคือให้เป็นโอกาสให้เป็นแนวทางให้กับคุณที่เหลือคุณทำมันสำเร็จได้ตัวคุณเองนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากชื่นชมในตัวคุณนะคุณเป็นคนที่กำหนดได้จะให้ใครรักจะให้ใครเกลียดจะให้ความสำเร็จจะให้คนคนนั้นปฏิบัติต่อคุณอย่างไรนะคะผ่านความเมตตาของคุณ นะคะแล้วยิ่งทำคุณก็ยิ่งได้บุญยิ่งทำคุณก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองนะคะมีแต่ผู้คนรักใคร่เมตตาช่วงนี้ทำอะไรอยู่นะคะอาจจะมีโอกาสที่ คน เข้ามาให้ความรู้สึกดีๆคือพูด บอกคนอื่นต่อในเรื่องที่ดีที่เป็นเรื่องของคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนรอบข้างหรือคนที่คุณเข้าไปอยู่ในวงการที่คุณทำงานในลักษณะนี้นะคะดวงชะตาเพื่อนกำลังขึ้นด้วยแหละหลายคนที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะ แล้วก็ไพ่ เดอะซันกับไพ่หมายเลข81นะคะคุณมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่อง การเงินนะคะแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่บางท่านในดวงชะตา ถ้าได้ไพ่หมายเลข89มาด้วยคุณมีความสุขและก็ มีความศรัทธานะคะมีความเชื่อมั่นมีความพอใจว่า ความสุขที่แท้จริงนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่พอเพียงแล้วคุณไม่ได้เป็นคนที่ละโมบโลภมากแล้วก็ต้องการอะไรในชนิดที่มันเกินกำลังตัวเองนะคะคือคุณทำไปเรื่อยๆนะคะโลกจากอีกมิตินึงอยากบอกว่าในชีวิตคุณน่ะบั้นปลายชีวิตหรือวัยกลางคนขึ้นไปนะคุณจะมีมุมของตัวเองคุณจะได้มีความสุขในแบบของตัวเองนะคะแล้วคนที่เขา โลกอีกมิติหนึ่งที่เขาปกป้องคุ้มครองคุณนะจะเป็นลักษณะของครูบาอาจารย์นะเป็นคนแก่เป็นหญิงชราหรือเป็นบุคคลที่ อาจจะเป็นญาติในโลกทิพย์ของคุณนะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะบางท่านชัดเจนด้วยภาพมังกรนะมองว่าอาจจะเป็นพญานาคอาจจะเป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวกับเทพเจ้าจีนนะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ พญาครุฑสัญลักษณ์ของพระภูมิเจ้าที่หรือแม้ในส่วนของ ใครหลายท่านที่เข้ามาดูคลิปนะคะอาจจะนับถือเทพเจ้าในสายของสายกรีกโรมันหรือเป็นลักษณะของ คนที่นับถือศาสนาคริสต์ก็ได้นะคะ เขาเนี่ยมาสื่อจิตถึงคุณอยู่บ่อยครั้งหรือมีการเดินทางมีการแวะเวียนเข้ามาเพื่อที่จะให้พรคุณนะคะจากสิ่งที่คุณได้ทำลงไปสิ่งที่คุณเมตตาเขา ในอีกมิติหนึ่งนะคะเขาอาจจะได้บุญกุศลนะคะหรือเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการ เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตคุณผ่านการเช่นการบูชานะคะหรือว่าการขอร้องขอพรในลักษณะนี้เขารับรู้แล้วก็มักที่จะแวะเวียนเข้ามาหาคุณอยู่เสมอนะคะหลายท่านอาจจะเป็นการนั่งสมาธิหรืออาจจะเป็นการที่ คุณอยู่ในช่วงเวลาที่สบายสุดๆนะคะอาจจะกึ่งหลับกึ่งตื่นก็ได้เป็นลักษณะนี้ค่ะคุณสามารถจะรับรู้ได้ว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่อยากจะสื่อถึงคุณนะคะบางทีไม่ใช่ความฝันด้วยนะอาจจะเป็นลักษณะของ การได้รับรู้ภาพ นะคะการได้รับรู้ภาพการได้รับฟัง หรือว่าการได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจอะแต่กลุ่มพลังงานพวกนั้นอะเขากำลังสื่อถึงคุณในลักษณะนี้ก็ได้นะบางท่านก็อาจจะไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆแล้วมีการฟังธรรมอะ มีการได้รับแง่คิดอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับโลกอีกมิติหนึ่งอะแล้วคุณขนลุกขึ้นมาอย่างชัดเจนอะว่าคุณนั่งๆอยู่คุณรู้สึกว่าอ๋อนี่มันอาจจะเป็น เรื่องจริงหรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาพยายามสื่อถึงคุณบางท่านอะมีพลังงานการเขาเรียกว่าการรับ เป็นตัวสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างชัดเจนนะคะใครก็ตามนะคะที่ชีวิตรักหรือว่าชีวิตคู่นะหรือว่าครอบครัวคุณมีปัญหานะคะบางท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะ The Sun Tower แล้วก็ King of Cups นะคะ ตัวคุณเองต้องระวังจิตใจของตัวเองเป็นอย่างมากที่จริงแล้วไม่ได้มีอะไรมากนะคะบางทีอาจจะเป็นการที่เราอยู่ด้วยกันมานานนะภาวะความเครียดบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นตัวตนของเรามากเกินไปมันอาจจะทำให้คุณคิดมากแล้วอยากจะหนีอยากจะออกจากตรงนั้นนะคะให้คุณปล่อยวางนะคะให้คุณพยายามหันหน้าพึ่งทางธรรมใครมีปัญหาเรื่องความรักเรื่องครอบครัวบางท่านก็โสดอยู่โสดแล้วอยากจะไปปฏิบัติธรรมอยากจะไปออกบวชนะคะคุณจะต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณหนีความจริงหรือไม่ คุณหนีความจริงหรือไม่นะคะอันนี้อาจจะเป็นประโยคที่ ไม่ใช่คำพูดของแพรนะคุณหนีความจริงหรือไม่ก็คือ คุณมีคนรัก ที่ดีพอแล้วตัวคุณเองอยากจะหลีกหนีเขาหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่ควรทำ คนรักที่ดีพอจริงๆนะคะที่จริงไม่มีในโลกนะทุกคนนะมีข้อเสียหมด คุณลองเปรียบเทียบคนรักของคุณกับคนที่เขามีปัญหากันมากๆถ้าคุณมีปัญหาแค่มันไม่จำเป็นจะต้องเลิกกันแล้วคุณจะต้องหนีอะไรแบบนี้ก็คืออย่าแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักที่แย่จริงมันเป็นสิ่งที่ เราอยากจะหาทางออกจากนั้นจริงๆแล้วมันเป็นไปได้แล้วมันเป็นสิ่งที่ควรทำจริงๆคุณไม่ได้หลอกตัวเองอันนั้นทำได้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้คุณได้อะไรดีๆในชีวิตนี้นะหรือมีค่าใน ลักษณะที่ว่า คุณอาจจะเกิดมาเพื่อ การบำเพ็ญจริงๆคุณอาจจะเกิดมาเพื่อการสร้างบารมีของคุณจริงๆแล้วในส่วนความรักในส่วนที่คุณปรารถนาในเรื่องกิเลสในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ <coughs> ขออภัยนะคะวันหนึ่งมันอาจจะเป็นแค่ สิ่งว่างเปล่าในชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์อะแล้วคุณสละตรงนั้นได้อะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็หน้าไพ่ทั้งหมดอะที่จริงมีพลังงานของการสนับสนุนให้คุณ ออกบวชสนับสนุนให้คุณปฏิบัติธรรมสนับสนุนให้ตัวคุณน่ะ ได้มีชีวิตที่รุ่งโรจน์นะคะด้วยการเข้าใจความว่างเปล่าด้วยการเข้าใจคำว่า ปล่อยวางนะคะเป็นลักษณะนี้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกๆคนนะคะ บางทีคุณเป็นคนใจร้อนมากๆบางทีคุณเป็นคนใจเย็นมากๆนะคะ คือสลับกันหลายท่านเป็นคนอารมณ์สองขั้วแล้วไพ่ Tower อยู่ตรงกลางคุณสามารถจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง หักล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพยายามทำได้ด้วยตัวคุณเองนะคะข้อความนี้คุณอาจจะต้องระวังความคิดระวังอารมณ์ของตัวเองแล้วช่วงไหนก็ตามที่เป็น Tower ในชีวิตคือชีวิตเปลี่ยนผันชีวิตเปลี่ยนผันอย่างกระทันหันนะคะ ยึดสติให้มั่น ยึดสติตั้งสติให้มั่นแล้วก็นิ่งไว้ก่อนนะคะทางออกมันมีไพ่7เหรียญทางออกมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าตัวคุณเองขาดสติเมื่อไหร่ตัวคุณเอง ขาดขันติขาดความวิริยะนะคะแล้วก็จิตใจแตกสลายไปเนี่ยมันไม่สามารถจะกู้คืนอะไรได้นะคะไพ่7เหรียญนะคะคุณจะเป็นคนเผาเหรียญทั้ง7หนทางออกของคุณทั้งหมดคุณก็ทำได้หรือคุณจะไม่ทำคุณเก็บความรู้สึกที่มันไม่ดีเก็บอุปสรรคแล้วก็เก็บความโมโห นะเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะ ความรู้สึกแย่ๆของคุณนะคะเอาไว้แล้วก็พยายามทำ7เหรียญเนี่ยให้มันเป็นทางออกที่ดี ได้หรือไม่นะคะนั่นขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้ไพ่7เหรียญแล้วก็ไพ่หมายเลข89นะคะอยู่ที่ว่า คุณอยากจะพัฒนาตัวเองให้ไปในทิศทางที่เขาเรียกว่า ปัญหาอุปสรรคแล้วก็เวรกรรมนะคะเป็นสิ่งที่คุณควรจะเหยียบย่ำแล้วก็อยู่เหนือมันนะคะคุณทำได้และพลังงานจากต่างมิติบอกว่าไพ่หมายเลข2นี้นะคะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะรุ่งโรจน์กำลังจะรุ่งเรืองนะคะอะไรก็ตามที่ควรทำคุณควรจะทำและเขาอยากฝากบอกคุณมาว่าเบื้องหลังชีวิตของคุณนับจากนี้ถ้าคุณมีแรงศรัทธาในสิ่งที่เรียกว่าการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้ตนเองแล้วก็ผู้อื่นความพยายามของคุณจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเหมือนเป็นคนที่ได้เกิดใหม่นะคะแต่มันอาจจะช้านะเพื่อนๆมันอาจจะช้าหรือมันค่อยเป็นค่อยไปแต่มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะนับจากนี้คุณจะพ้นเคราะห์กรรมพ้นเคราะห์พ้นโศกนะคะประสบแต่ความโชคดีนะคะนี่คือข้อความจากอีกมิติหนึ่งถึงทุกคนนะคะ ฟังจนจบแล้วนะคะหวังว่าคุณจะได้อะไรดีๆถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างทุกคลิปที่ทำออกมาเพื่อทำให้คุณได้รับในสิ่งที่ดีๆผ่านการอ่านหน้าไพ่ผ่านการทำนายดวงชะตานะคะแล้วก็แพรอาจจะ ไม่ได้รับการดูดวงส่วนตัวนะคะต้องขออภัยนะคะเพราะว่า มีเหตุผลนะคะมีเหตุผลที่ค่อนข้างจะอธิบายและยาวมากนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายไปก่อนนะคะชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจทุกคนขอบคุณมากๆขอให้คุณได้รับสิ่งดีๆขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะพ้นจากเคราะห์กรรมนะคะวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ